กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยาก
ความทุกข์หมายถึงจิตใจที่เหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่สงบ เวลาโยมดีใจ ดีใจก็เป็นทุกข์นะ เพราะจิตมันยังเหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่สงบ ความสุขเป็นทุกข์ได้ยังไง เวลาเรามีความสุขจิตใจก็เหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่สงบ นี่คือความทุกข์ มันเลยเป็นทุกข์ทั้ง positive และ negative
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังของเราได้มีโอกาสจะได้สนทนากับพระภาวนาโพธิคุณหรือพระอาจารย์โพนะคะซึ่งท่านจะได้ถ่ายทอดเรื่องของการล้ออายุท่านอาจารย์พุทธทาสนั้นได้เชิญชวนสาธุชนทั้งหลายให้มาล้ออายุในวันเกิดล้ออายุเป็นอย่างไร น่าสนใจอย่างไรสำหรับคนที่ จะทำในวันเกิดของตัวเองหรือมีหลายท่านทีเดียวที่ทำเรื่องนี้ในวันเกิดของท่านอาจารย์พุทธทาสคือวันที่ 27 พฤษภาคมเราไปฟังกันค่ะ
ก็ต้องเล่าประวัติของอาตมานิดหน่อย
เจ้าค่ะ
คืออาตมาเนี่ย เป็น คนเกาะสมุย บวชที่เกาะสมุย เมื่ออายุ 20 ปีกว่าๆบวชแล้วก็อยู่ที่เกาะสมุยประมาณ 11 ปี แล้วก็มาอยู่ที่สวนโมก กับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาส ตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2506 เป็นต้นมา จนกระทั่งเมื่อพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสมีอายุ 60 ปี ท่านก็จัดการทำบุญ อายุขึ้นมา ครั้งแรกเนี่ยมีไม่กี่คน มีคนไม่เท่าไหร่ แล้วก็ปีต่อๆมาคนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การทำบุญ อายุของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย ไม่ค่อยเหมือน ของคนอื่น ปกติการทำบุญอายุของพระผู้ใหญ่ ก็จะนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยไทยทาน ทำตามประเพณีแต่ของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ไม่เป็นอย่างนั้น ท่าน มีการแสดงธรรม3 ครั้งด้วยกัน ครั้งละตอนนั้น3 ชั่วโมง 3 โมงเช้าครั้งหนึ่งบ่าย 3 โมง ครั้งหนึ่ง 3 ทุ่มครั้งหนึ่งแต่ละครั้ง ก็ประมาณ3 ชั่วโมง จนเกิดหนังสือ วันล้ออายุ ขึ้นมา ในท่านอาจารย์พุทธทาสก็ยังชักชวนว่า ผู้ใดต้องการให้ของขวัญแก่ท่าน ก็คืออดอาหารหนัก1 วัน อย่างดีก็ดื่มแต่น้ำปานะ เนี่ยเป็นเหตุ การที่ท่านอาจารย์ ได้ทำบุญอายุของท่าน แล้วก็มีคนนิยมเข้าร่วมปีต่อๆมาบางทีเป็นร้อยๆอดอาหาร ในวันที่ 27 พฤษภา คนเป็นร้อยๆบางคนไม่ได้ไปร่วมรายการ แม้ไปอยู่ต่างประเทศ พอถึงวัน 27 พฤษภาก็อดอาหารกัน เพื่อให้ของขวัญ แก่ท่านอาจารย์พุทธทาส
มาถึงทุกวันนี้ เนื่องจาก ทุกๆท่านล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทุ่มเทเสียสละที่จะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีปฏิปทา ที่พวกเราทั้งหลายเดินตามแนวทางของท่าน เพราะท่านอาจารย์นั้นได้ถ่ายทอดทุกบท ทุกถ้อยคำ ขององค์พระตถาคตมาสู่พวกเรารุ่นนี้ สิ่งที่เราได้ดำเนินมาได้เจริญรอยตามมานั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องพบด้วยตนเอง เพราะว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ผู้รู้แล้วต้องลงมือกระทำเองเมื่อรู้แล้วก็ต้องชวนคนอื่นมาดู นี่เป็นสิ่งที่ ศาสนาพุทธได้ บอกต่อ บอกสอนเผยแผ่กันต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ในวันล้ออายุของท่านอาจารย์พุทธทาสเราก็จะได้เห็นผู้คนที่มาจากทุกทั่วสารทิศค่ะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อรำลึกถึงคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสกับสิ่งที่ท่านได้ฝากไว้มรดกที่ท่านได้ฝากไว้ท่านพุทธทาส จักอยู่นะคะจักอยู่ต่อไปไม่มีวันตายนั่นก็คือการเป็นทาสของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นการอดอาหารหนึ่งมื้อเนี่ย มันมีประโยชน์หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นเหตุ ให้คนเนี่ย รู้จักประหยัดในการดำรงชีวิต เพราะว่าการอดอาหารเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับตาย
เจ้าค่ะ
แล้วก็ทำให้คนเข้มแข็งประโยชน์หลายอย่าง ที่ท่านบรรยายให้คน ที่มาฟังในวันล้ออายุ ทีนี้อาตมาเองก็เหมือนกัน ตอนหลังเมื่ออายุ 60 ปี
เจ้าค่ะ
พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เรียกอาตมามาบอกว่า ท่านจะจัดทำบุญอายุของอาตมา ให้อาตมา แต่ท่านบอกว่าจะทำ แบบของท่านไม่ได้ ท่านจะนิมนต์พระ ข้างนอกมาเจริญพุทธมนต์ทำตามประเพณี
เจ้าค่ะ
อามาก็กราบเรียนท่านอาจารย์ว่าเกล้ากับผม คงไม่มีเจตนาจะทำอย่าง ท่านอาจารย์หรอก แต่ก็ขอขอบพระคุณท่านอามาก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไรดี วันเกิดวัน นี้จะทำอย่างไรดีวันเกิดอามาก็เลยคิดออก วันเกิดของอาตมาเนี่ย อามาจะอดอาหาร1 วัน
เจ้าค่ะ
และจะอยู่เงียบอยู่เงียบคนเดียว
เจ้าค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะฝึกสมาธิไปทั้งวัน ฝึกสมาธินั่งบ้างยืนบ้างเดินบ้างแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาว่า ชีวิตผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยชีวิตของเราเองเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ต่างๆรอบๆชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างใคร่ครวญพิจารณาก็ได้ผลดีมาทำมาหลายปีเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
สำหรับอาตมาเอง คือว่า เราทำเป็นส่วนตัว จะทำเหมือนท่านอาจารย์พุทธทาส เราไม่ทำอยู่แล้ว ท่านอาจารย์ก็ยังบอกอาตมาบอกว่าคุณจะทำแบบผมมันคงไม่ได้
<chuckles>
ของท่านเนี่ยเป็นพิเศษเรียกว่าทำบุญล้ออายุนะ
เจ้าค่ะ
ตอนหลังเรียกว่าทำบุญเลิกอายุท่านเรียกมาตามลำดับ
อืม เจ้าค่ะ
มันก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เจ้าค่ะสิ่งที่พระอาจารย์ที่บอกว่า เราอดอาหารแล้วก็อยู่เงียบเพื่อที่ใคร่ครวญสิ่งต่างๆที่ในรอบปีที่เราผ่านมา
ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสิ่งที่เราเห็นชัดเจนในวันนั้นก็คือเราหิว
หิวเนี่ยก็เป็นธรรมดา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เห็นเราก็ดื่มน้ำบ้างอะไรบ้าง
เจ้าค่ะ
บรรเทาความหิวแต่ว่า
เจ้าค่ะ
อดอาหาร1 วันไม่มีปัญหาอะไรเลย
เจ้าค่ะ
อยู่ที่ความตั้งใจของเรา เราตั้งใจจะอดอาหาร ร่างกายมันก็ไม่ต้องการจะกินอาหารเพราะว่าจิตเนี่ยมันสำคัญที่สุด
อืม เจ้าค่ะ
จิตมันบอกว่าวันนี้จะอดอาหาร
เจ้าค่ะ
ร่างกายมันก็ไม่ต้องการอาหาร
เจ้าค่ะ
มาอยู่ที่สวนโมกเนี่ยมีพวกฝรั่งก็อดอาหารบางที20 วัน
อืม
อดอาหารไม่ได้กินเลย จนกระทั่งเราเป็นห่วงว่ากลัวเขาจะเป็นลมกลัวเขาอันตรายต้องเรียกมาขอร้องว่าคุณต้องหยุดแล้ว ไม่ควรอดมากกว่านี้ก็อดถึง20 วัน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการอดอาหาร1 วันนี้ไม่จะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอะไรเลย
เจ้าค่ะ
เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยอย่างปัจจุบันนี้ ที่เขานิยมทำกันเรียกว่าดีท็อกหรือว่าล้างสารพิษเนี่ย เขาไปล้างออกหมดเลยไม่ได้กินอะไรเลย
เจ้าค่ะ แล้วเมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์พูดถึงว่าจิตของเราเนี่ยพร้อมละพอเราบอกว่าเราจะอดอาหารแสดงว่าทั้งหมด ตัวเราเนี่ยจิตสำคัญอย่างยิ่งใช่ไหมเจ้าคะ
แน่นอน มี พุทธภาษิต เชื่อว่าเป็นพุทธภาษิตถึงไม่เป็น สิ่งที่พระเจ้าตรัสโดยตรงแต่เชื่อว่า พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเป็นสิ่งถูกต้อง ใจความว่าชีวิตตังอัตภาโวจะสุขะทุกขาจะเกวลาเอกสมายุตตาละหุโสวัตเตคโน เป็นภาษาบาลีอะไรว่าชีวิตอัตภาพความสุข ความทุกข์ทั้งมวล ประกอบอยู่ที่จิต ขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เปลี่ยนเร็วมาก เราคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรสิ่งต่างๆมันขึ้นอยู่กับจิตในขณะนี้เท่านั้น คนไปคิดค้นคิดค้นคิดทนจนกระทั่งเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยมาจากจิตของคนทั้งนั้น ถ้าคนไม่คิดสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิด
เจ้าค่ะ
แต่ว่าจิตอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้สำเร็จ ทุกอย่างมันยังไม่สมบูรณ์แต่ทีแรกมันเกิดในจิตก่อน แล้วมันก็ออกมาทางร่างกายนี่เอง มันจะเป็นอย่างนั้นมันจิตนี่เป็นเรื่องสำคัญ
เจ้าค่ะ จิตเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาเรียนรู้เข้าไปในจิตใจของเราเองเราก็จะได้รู้วิธีว่าเราจะจัดการยังไงบริหารจิตของเรายังไงนะคะเรามาติดตามเรื่องนี้กันอีกในวันพรุ่งนี้ดีไหมคะเรื่องของการดูแลจิตใจของเราอย่างไรถึงจะนำสุขอย่างยิ่งมาให้เรา
เป็นห่วงเธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ